เอาพี่น้องครับมาเบิ่งของถือครับพี่น้องครับของถือ ท้องเก้าเดือนนะพ่อว่านเนาะตัวนี้ครับท้องเก้าเดือนสูงร้อยสี่สิบบ่พ่อว่าน เป็นงัวทองครับเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับหูแห้งครับใส่ใหญ่อยู่เด้อตัวนี้ครับร้อยสี่สิบครับ แน่ขึ้นขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องขึ้นอีกแล้ว ตัวนี้พ่อว่านเปิดไว้ครับ สองหมื่นสองพันครับ งัวทองเก้าเดือนครับเบิ่งหน้าตาครับ เอาหน้างามตัวละหน้างามอยู่เด้ครับ หน้างามนิสัยหูดีเชื่องดีครับ ลูกตัวที่เท่าใดครับ ลูกสามข้าทองเด้อลูกสามข้าทองครับคุณน่ะเอาเอาข้างเกยบาเพราะว่าเลยคุณน่ะหูแห้งแบกข้างไว้ สองหมื่นสองครับงัวใส่ใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบหนังหนาหนาอ่างนี่ดีครับ อ่างดีลำโตยาว จูงไปผุนจังน้อยเพราะว่าให้เพิ่นเหยียดโซ่ให้เบิ่งแหน่ ความยาวของเพิ่นพุ่นน่ะบุ้ยสูงเธอเลย สูงร้อยสี่สิบนมลงเต้าเลยเด้อพี่น้องนมไข่ล่ะครับ ท้องเก้าเดือนครับ เอาไปรุ่นครับอีกบ่โดนครับได้กินน่องแท้แน่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแดดอยู่นี่แหละครับแต่ว่างัวสีดีอยู่เด้อครับ สีดีหนังหนาดีมื้อนี้มีมาฝากสามชุดครับเป็นงัวทองเบิดทุกโตครับ สองหมื่นสองพันตัวนี้ครับส่งฟรีจากโลเพราะว่า ตัวนี้สองร้อยโลคือเก่าครับพี่น้องครับ สูงร้อยสี่สิบเจ้าสองครับตัวนี้ งัวผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้ครับตัวนี้ครับผู้เฒ่าเลี้ยงได้ครับจับได้บายได้ นี่บอดื้อบอส้นครับหูดี โอ้ยโพนดีแห้งครับท้องใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ เบือเรื่องงานตาสะเล็บก็งามเด้อเล็บงามครับเล็บหนาเล็บหลังงามหมดครับ นี่ครับแข้งขาดีเบิดนมกะซี่เต้าหัวนมเรียวๆครับ ออกลูกมาบ่ได้ป้อนยากครับรุ่นนี้ครับหากินเอง นาโนกดีครับพี่น้องครับนาโนกดี หูพอดีเลย ลูกสามขาทอง งัวสดๆครับ ให้ลูกงามเด้องัวตัวนี้ครับให้ลูกงามอยู่ คุณนะ แดดกำลังออกครับพี่น้องครับ มืดแน่แจ้งแน่ครับ เออเออเออไว้ไปไว้ไปเออ เออ มืดแน่แจ้งแน่ครับไปจุงไปอีกจุงไปอีก จุงไปอีก สองหมื่นสองพันครับงัวทองตัวแรกเก้าเดือนครับ สนใจโทรมาหาพ่อว่านได้ นี่ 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 ไปจูงไปพุ่นอีกพ่อว่านจูงไปพุ่นอีก บ่ได้เลี่ยมบ่ได้เลี่ยมเออ เออนี่ละโอ้ยแดงเป็นแดงไว้สดเป็นสดเลย พุ่นนะแดดออก ในการเลยท้องเก้าเดือนนะพี่น้องสองหมื่นสอง ส่งฟรีสองร้อยโลครับสูงร้อยสี่สิบ ลูกตัวที่สามค่าทองเพศย่านลงแล้วนี่ครับดำปื้อๆเพศครับ นมสีเต่าอยู่ มาเบิ่งของถืออีกตัวหนึ่งครับวันนี้ครับ ตัวนี้ของถือครับ ไอ้ละไป นี่ไปมาของถือครับ ตัวนี้ก็สมแล้วสองเดือนครับตัวนี้ครับ สมแล้วสองเดือน นี่หูคือกัน ถือแห้งตัวนี้ครับสมแล้วสองเดือนเด้อ ความสูงเท่าใดพ่อว่านตัวนี้
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยเศร้าหาครับ ราคาท็อป
สามพัน หมื่นสาม
หมื่นสาม หมื่นสามพัน
สามพัน
สมแล้วสองเดือน
เดือนสองเดือน
นี่ครับพี่น้องครับบ่ทันในตัวทองให้เด้อผมจะสมในสองเดือน แล้วก็บ่มีอาการขึ้นอีกเลย ง้อลูกสองหรือลูกแรก
ลูกสอง
เพิ่งได้ลูกสองตัวครับตัวที่สองในท้องเด้อ อันพานกะ เป็นตัวที่สองในท้องครับ เพิ่งสมในสองเดือนครับนี่ครับหู้ครับหู้คือกันสูงร้อยยี่สิบห้า หมื่นสามเท่านั้น โอ้ง้อสมสองเดือนหมื่นสามส่งฟรีจักโลพะวัน
สองร้อยโล
สองร้อยโลคือกัน ไปได้มาแต่สายคือถือเท่านี้หมื่นสามหนึ่งพี่น้อง
หมื่นสาม
แถมส่งฟรีให้อีกสองร้อยโล สมแล้วสองเดือนครับแม่นี่ครับ
ถือเลยยาว
งัวก็บ่ขี้ลายเด้อครับนมก็ดีหมด นมดีเพศดำดี นี่ คุณน่ะ สะบือย่านตาสะ เล็บงามครับเล็บงามแข้งขาดีเบิดครับนมกับบ่ติงดอกครับหนังหนาดี
ผมแล้วสองเดือนบ่มีอาการ
เชื่องดีหูดี คุณน่ะ ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้คือกันครับโคมนี่ครับ ท้องนี่ครับ ตัวนี้ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ครับสมสองเดือนแล้ว บ่ทันมีอาการขึ้นครับ นี่ครับสะโพก นี่หน้าตา หน้าตาฮึกดี ว่าประมาณลูกสองครับ หมื่นสามครับพี่น้องสนใจโทรมาเด้อหาพ่อว่านครับ เอฟ ซี พ่อว่านเห็นคลิปนี้แล้วก็โทรมาครับนี่ เบิ้ง หมื่นสามงวดสมแล้วสองเดือนครับ เอาไปรุ่นเอาครับ กินยาดีเด้อกินยาดีครับกินยาดีอยู่ พิกัดกับบ้านน้องแสงคือเก่าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไปเบิ่งตัวที่สามครับตัวนี้อู้สุดยอดครับเพิ่นก็บ่อยากขายตัวนี้เพิ่นไหนครับบ่บ่อยากขายเพิ่นไหนครับ แต่ผู้ใดอัน จะ ผู้ใดเอาไปกินน้องครับพร้อมแบ่งปันครับสามหมื่นสองเด้อ สามหมื่นสองอาทิตย์หนึ่งคลอดครับตัวนี้ครับมันเก้าเดือนเลยแล้วพี่น้อง นี่เก้าเดือนเลยแล้ว นางเอกงูนางเอกงู เบื้องนม นมไข่ใหญ่แล้วพี่น้องเก้าเดือนเลยแล้วตัวนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ละสิคลอดคิดว่า ถ้าบ่คลอดก็รออีก จักหน่อยก็คงสิคลอด สามหมื่นสอง สูงร้อยสี่สิบบ่พอน
สี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองเด้อตัวนี้ครับใหญ่แห้งครับใหญ่หนาแดงดีสดดีหู้ดี ลูกสามค่าท้องเชื่องดีอีกต่างหาก เพิ่นแพงแห้งตัวนี้ครับ
แห้งแห้ง
แพงแห้งไว้ถ้ากินน้องเด้เพิ่นว่าพุ่นน่ะสิออกแล้วพี่น้องสิออกแล้ว
สองหมื่นสามขายรถแท่งก็ดี
ประมาณประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่ง ที่สองอาทิตย์นี่แหละครับคลอดประมาณนี้
ว่าลูกคอก
สามสิบสอง
ว่าลูกคอกแห้งแห้ง
แพงแห้งครับตัวนี้สามสิบสองเด้อใครสนใจหาพ่อว่านได้ตัวนี้ หักปันได้ก็สิขายคือเก่าครับ หูมีแต่โตหูหูครับชุดนี้หูมาทุกโต แดงเป็นแดงแดงไม่จีนู่นได้พุ่นนะ สามสิบสอง ปุ่นเพศย่านลงหมดแล้วพี่น้อง
นุ่มนุ่มนุ่ม
ซื้อไปบ่ผิดหวังนมกับไข่แล้ว
นุ่มโคตรไหล
ซื้อไปมีรุ่นทุกมือทุกคืนเลยนี่จอบงัวเด้ยานลอยออก ซื้อไปก็หวังกินน่องเอาลูกเอาเต่าแล้ว โอ้ยถือแดกแห้งแดงดี เอาคลิปนี้มักตัวใดโทรมาหาพ่อว่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม